อิทธิบาทสี่เป็นคุณเครื่องที่ให้ความสำเร็จแก่ท่านทุกอย่างทั้งทางโลกและทางธรรม หากว่าท่านเป็นชาวบ้านจะประกอบกิจการงานใช้กำลังอิทธิบาทสี่เข้าช่วย เป็นอันว่ากิจทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะมีผลสำเร็จตามความประสงค์ทุกประการไม่มีอะไรบกพร่อง จะได้ผลสมบูรณ์แบบจริงๆอันนี้ก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงจงรักษาไว้เป็นสมบัติสำคัญในทางจิต ขอทวนอีกครั้งหนึ่งว่าอิทธิบาทสี่ก็คือหนึ่งฉันทะความพอใจในกิจที่เราจะพึงทำ สองวิริยะความเพียรในการต่อต้านอุปสรรค สามจิตตะเอาจิตใจจดจ่ออยู่เสมอในกิจที่เราจะพึงทำไม่ละเลย ไม่ไม่ทำจิตให้เหินห่างไม่พลั้งไม่เผลอจดจ่อจ้องอยู่เสมอว่าเราจะทำสิ่งนี้ให้ได้ แล้วก็สี่วิมังสาก่อนจะทำอะไรทั้งหมดใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญเสียก่อน ให้ทราบว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะมีผลดีผลชั่วเป็นประการใด แล้วก็เลือกเอาในสายเฉพาะที่มีผลดีเท่านั้นไม่เลือกที่ในสายที่มีผลชั่ว